ทุ่งนาเขียวตลอดปี มากมีลำไยหวาน สืบสานประเพณี เป็นศรีพระธาตุแสงแก้ว ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต๋ำ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต๋ำ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอพญาเม็งราย ห่างจากที่ทำการอำเภอพญาเม็งราย 18 กิโลเมตร การเดินทางใช้ทางหลวงหมายเลข 1174 มีเนื้อที่ประมาณ 46 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 28,750 ไร่ โดยมีอาณาเขตติดต่อกับตำบลต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลตาดควันอำเภอพญาเม็งราย และตำบลห้วยซ้ออำเภอเชียงของ ทิศใต้ติดต่อกับตำบลเม็งรายอำเภอพญาเม็งราย ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลยางฮอมอำเภอขุนตาล ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลแม่เปาอำเภอพญาเม็งราย การปกครองแบ่งออกเป็น 11 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านแม่ต๋ำน้อย หมู่ที่ 2 บ้านบ่อแสง หมู่ที่ 3 บ้านสันเวียง หมู่ที่ 4 บ้านป่าม่วง หมู่ที่ 5 บ้านแม่ต๋ำกลาง หมู่ที่ 6 บ้านสันรวกทอง หมู่ที่ 7 บ้านสันมะปิน หมู่ที่ 8 บ้านป่ามื่น หมู่ที่ 9 บ้านแม่ต๋ำใต้ หมู่ที่ 10 บ้านแสงใต้ และหมู่ที่ 11 บ้านแม่ต๋ำต้นโพ สถานที่สำคัญในตำบลแม่ต๋ำ วัดพระธาตุกู่แก้ว วัดบ้านบ่อแสง วัดแม่ต๋ำกลาง วัดบ้านแม่ต๋ำน้อย วัดม่อนผาสิงห์ วัดพระธาตุมงคลแก้วมณี โครงสร้างส่วนราชการอบต.แม่ต๋ำประกอบด้วย ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต๋ำ หน่วยตรวจสอบภายใน รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต๋ำ สำนักปลัด กองคลัง กองช่าง และกองการศึกษา หน่วยงานภายใต้สังกัดอบต.แม่ต๋ำประกอบไปด้วย โรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต๋ำ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบ่อแสง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแม่ต๋ำใต้
ทำเนียบบุคลากรอบต.แม่ต๋ำ นายทองใบมีกิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต๋ำ นายวิรัต คำพิลปวงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต๋ำ นายสาครใจแปง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต๋ำ และนางสาวพิศคนการงาน เลขานายก สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต๋ำ นายปณชัยคนขยัน ประธานสภาอบต.แม่ต๋ำ นายสุชาติทากอง รองประธานสภาอบต.แม่ต๋ำ นายธนากรเตียนต้านันท์ สอบต.หมู่ที่ 3 นายเกษมหานกา สอบต.หมู่ที่ 4 นายอนันต์ทิศพรหม สอบต.หมู่ที่ 5 นายเสาจอเมืองกาด สอบต.หมู่ที่ 6 นายบุญธรรมขันธพันธ์ สอบต.หมู่ที่ 7 นายบุญนาคต้องแต้ม สอบต.หมู่ที่ 8 นายวุฒิธนาบุญพิเศษ สอบต.หมู่ที่ 9 นายสมบูรณ์สมแก้ว สอบต.หมู่ที่ 10 นายศรีชนเมืองแก่น สอบต.หมู่ที่ 11 หัวหน้าส่วนราชการ นางสาวนิชุดาธนันชัย ปลัดอบต.แม่ต๋ำ นายทัชนัทอนุเคราะห์ รองปลัดอบต.แม่ต๋ำ นางณัฐไทยขันขยัน หัวหน้าสำนักปลัด นางปิ่นเพชรเทพสมบัติผู้อำนวยการกองคลัง นายธนชิตรุดทังผู้อำนวยการกองช่าง นายพฤหัสมูลเมืองผู้อำนวยการกองการศึกษา ภาพกิจกรรมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต๋ำ